นนคำครับ
อายุ
อายุสามสิบเจ็ดปีครับผม
เรื่องอะไรครับวันนี้
อ่าผมจะมาถามว่าผมอ่าเจ็บเข่านะครับ เจ็บมานาน
ปวดเข่า
ครับผม
ปวดมานานยังลูก
ปวดมานานยัง
ครับผมนานครับ
เดือนกี่เดือนห้าเดือนสามเดือน
ก็ประมาณเจ็ดเดือนได้ครับผม
เจ็ดเดือนครับผม
เจ็ดเดือนปวดเข่า คือก็มาด้วยกันใช่ไหม
ครับ
กรณีเด็กใช่ไหม
ครับ
อ่าก็จะทำให้แปดวันนี้จะได้จบไหมท่านเทวดา
ก็เป็นเด็กนั่นแหละท่านเอ๋ยทำจบเลยก็อย่างนั้นนั่นแหละนะ ไม่มีผลอะไรหรอกค่ะ เพราะเด็กนั่นหนาโกรธทั้งพ่อและแม่เอ๋ย
เด็กก็เล่นคู่ตามนี้ ถ้าเราเคลียร์ให้เขาจบก็จบไปไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ครับ
ไม่มีอย่างอื่นแทรกซ้อน
ยังเลยท่านเอ๋ยไม่มีสิ่งอื่นเลยนั่นแหละนะ
อืม
ให้เขาตั้งใจสวดมนต์ภาวนาทำบุญให้เด็กหนาไปเกิดเถิดเอ๋ย
ให้เด็กไปก่อนนะ
ครับกิตติศักดิ์ใช่ไหมครับ
สาธุ จบ ขอบคุณท่านเทวดาวันนี้ได้เลิกงานตามเวลาอันเหมาะสม ได้ทำประโยชน์ให้สัตว์โลก ได้ทำให้กับวิญญาณ ขออนุโมทนายินดีบุญของท่านเทวดาด้วยเถินขอให้บรรลุธรรมทั้งเหล่าทวยเทพที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยเถิน
ได้เวลาได้เวลาแล้วท่านเอ๋ย ได้เวลาลาก่อนเลยแหละนั่นหนา ได้เวลาคราวหน้าจะมีมา มากราบหนาเข้าเฝ้าท่านอีกเอ๋ย มาร่วมสร้างบุญกุศลท่าน บุญกุศลช่วยดวงวิญญาณหนอคราวนี้พวกข้าไปแล้วไม่รีรอ คราวหน้าหนอขอมาอีกทีเอ๋
สาธุเทวดาจงเจริญ
ย
เทวดาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสัตว์ เมตตาสัตว์โลกแล้ว จบแล้ววันนี้
มีเวรมีกรรมติดตัวข้าพเจ้าอีกเลย ขอให้ข้าพเจ้ามีร่างกายแข็งแรง